ออกรถง่ายๆได้ที่เต็นท์นอบออโต้คาร์มีเงินสิบบาทก็ออกรถคันนี้ได้ เรามาดูส่วนหน้ากันนะคะคันนี้นะคะได้กระจังหน้าสีดำตัดเทานะคะเป็นหลอดไฟคันนี้นะคะเป็นหลอดไฟฮาโดรเจนคันนี้ได้หูดำมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะนี่เลยแม็กอลลอยสีดำพร้อมยางใหม่ทั้งสี่เส้นคันนี้เปิดง่ายปิดง่ายมีระบบโช้คลมช่วยผ่อนแรง ภายในกว้างและห้องสัมภาระก็เก็บของได้เยอะต่อมาเรามาดูภายในกันเลยคันนี้นะคะพวงมาลัยมัลติมีเดียฟังก์ชันแอร์ manual ปรับได้ถึงสี่ระดับและหน้าจอสัมผัสนะคะต่อมาจะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าดำแดงตะเข็บแดง ถึงรถจะคันเล็กแต่ที่นั่งกว้างขวางนั่งสบายจิ๋วแต่แจ๋วเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีขับง่ายประหยัดน้ำมันเครื่องเงียบมาก สิบบาทก็ออกรถคันนี้ได้คันนี้ผ่อนเบาๆเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนระยะยาวได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเข้ามาดูรถก่อนได้ที่เต็นท์นอบออโต้คาร์ติดต่อเซลแนน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง แปด เซลแนนนอบออโต้คาร์ค่ะ